มีผู้คนถึง หกจุดสาม พันล้านคนที่ไม่ได้รับโอเมก้า สาม ที่เพียงพอ โอเมก้า สาม คือกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย เราต้องรับโอเมก้า สาม มาจากอาหารที่เรากิน หรือรับประทานเพิ่มจากอาหารเสริมที่เป็นน้ำมันปลา แอนตี้ออกซิแดนท์ สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้โอเมก้า สาม มีความสดใหม่และคงประสิทธิภาพ เพื่อให้ร่างกายเราดูดซับได้ง่าย แต่ไม่ใช่ทุกๆสารแอนตี้ออกซิแดนท์จะทำหน้าที่นี้เสมอไป สารโพลีฟีนอล คือพระเอกตัวจริง สารอาหารที่ทรงพลังนี้ทำงานร่วมกับโอเมก้า สาม เพื่อชะลอการเกิดออกซิเดชันและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึม และทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาว กระบวนการกลั่นจะกำจัดสารปรอทและ พี ซี บี ออกหมดจด แต่น่าเสียดายที่กระบวนการกลั่นนี้ก็ล้างโพลีฟีนอลธรรมชาติออกไปจากน้ำมันปลาด้วย นี่คือสาเหตุว่าทำไมอาหารเสริมโอเมก้า สาม ส่วนใหญ่ ส่งเสริมสุขภาพให้ร่างกายไม่ดีเท่าที่ควร โพลีฟีนอลจากผลมะกอกก่อนการเก็บเกี่ยว เป็นสารจากพืชที่เทียบเท่ากับสารแอนตี้ออกซิแดนท์ที่ได้จากอาหารทะเล เรื่องนี้มักถูกมองข้ามโดยบริษัทน้ำมันปลาต่างๆ Balance Oil Plus ของเราจึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด สูตรส่วนผสมของเรานำโพลีฟีนอลและโอเมก้า สาม กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมหัศจรรย์ นี่คือวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของวงการอาหารเสริมโอเมก้า สาม ที่จริงผลิตภัณฑ์ของเรามีความใกล้เคียงกับไขมันปลามากกว่าน้ำมันปลา เราได้อานุภาพของพลังธรรมชาติมาไว้ในมือ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือลองทดสอบด้วยตัวคุณเอง แค่นั้นเลย บททดสอบความสมดุลของซินซิโน คือหัวใจสำคัญของแนวคิดความสมดุลของเรา เพียงแค่คุณทำบททดสอบนี้ก่อนใช้ Balance Oil Plus ของเรา และทดสอบอีกครั้งหลังจากผ่านไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เท่านี้คุณก็จะพบว่าระดับกรดไขมันของคุณได้คืนสู่ความสมดุลแล้ว และทางเราก็ได้พิสูจน์ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีจริง มามีสุขภาพและชีวิตที่ดีกว่า มาหาคำตอบว่าสุขภาพของคุณยังปลอดภัยดี หรือถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีของคุณ ด้วยอาหารเสริมของคุณที่ผ่านการทดลองมาอย่างดีที่สุด ซินซิโน แรงบันดาลใจในการเปลี่ยนชีวิต